ได้กินอะไรเนาะแม่ซื้ออะไรมาฝากเนาะ
ขนมปังไส้กรอก
ขนมปังอาม่าใช่ไหมร้านอาม่านะ
มันแหละ
<laughs> ร้านอาม่าที่ thank you เคยไปซื้อไงครับไหนดูดิกินดูสิ กินดูสิ เป็นไงกินได้ไหมอร่อยไหมอร่อยไหมครับถูกใจไหมครับ เอาหันหน้ามาหน่อยสิครับอร่อยนะดีใจไหมครับวันนี้คุณแม่มารับดีใจไหมครับ เหรอหนูมายืนรอคุณแม่เหรอลูกกับคุณครูเหรอครับ
อือฮึ ครับ
เก่ง
คุณครูถ่ายรูปให้หนูด้วย
เออคุณครูถ่ายรูปส่งมาเนี่ยยืนยิ้มแป้นอยู่ว่ารอคุณแม่อยู่เพื่อนกลับหมดยังครับ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
ฮะครับ
แล้วหนูเดินมาจากไหนครับกับคุณครูมาจากห้องเลยเหรอครับหรือมาจากไหนลูก
มาจากที่รอแม่
อ๋อมาจากตรงที่นั่งรอเหรอครับ
จ้า
อืม เก่งจังเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับพี่ฟิวต่อนะพี่กับฟิวเลิกแล้วพี่ฟิวรออยู่ตรงในโรงเรียนเลยเพราะว่าฝนตก พี่ออกมาแล้วไม่มีที่รอพี่ไม่รู้ว่าแม่มารับน้องก่อน ทำไมป๊าป๊าไม่มารับน้องล่ะ ทำไมล่ะครับ
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้าเหรอเขาติดธุระอะไรหรือเปล่าทำไมเขาไม่มารับลูกนะ อืม ไหนดูสิ อร่อยไหมครับผม
เหรอครับ
อร่อยเหรอครับ
เหรอ
<laughs> กินเลย ถ้าติดคอก็กินน้ำตัวเองนะลูกน้ำหมดยังมีน้ำไหมครับ
นะครับ
โอเคครับ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งนั่งถอยมาอีกเออเดี๋ยวบังกระจกกัน
น้ำหนูไม่ได้กินคำสั่งเลย
ฮะ
น้ำหนูไม่ได้กินสักคำเลย ตอนเช้าหนูกิน
อ้าวเหรอทำไมไม่กินล่ะลูกทำไมไม่กินน้ำล่ะครับลูก
น้ำแต่ตอนเช้า
อ้าวเหรอ อ๋อ กินแต่ตอนเช้าต้องกินน้ำเยอะๆด้วยนะครับลูกจะได้มีแรงเยอะๆแต่หนูกินนม
ครับ หนูกินน้ำโคตรเยอะเลย
เหรอ <laughs> กินเยอะกินตอนไหนครับกินตอนเช้าน่ะนะ
แม่หนูไม่อยากกินอันเนี้ยมันไส้มันทะลุออกมา
อ้าวแล้วจะกินอันไหนล่ะลูก
กินอันนี้
กินอันใหม่น่ะเหรอกินไปทีละอันสิครับลูก
ไม่แต่อันนี้มันไส้ทะลุ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีไส้กรอกอ่ะแม่
มันก็ มีอ๋อเอาก็หนูก็กินไส้กรอกให้หมดก่อนไงครับยังไม่หมดเลยก็กินตรงที่มีไส้กรอกด้วยเออนั่นแหละกินคู่กันนะลูกนะ โอเค เอาไว้คืนก่อนก็ได้อะเอาไว้ หนูจะกินแต่อันที่มีไส้กรอก เหรอครับ ก็เอาใส่ถุงสิลูกเอาใส่ถุงเดิมมาสิครับเออนั่นแหละครับ <laughs> โอ้กินได้น่าอร่อยมากเลยคำใหญ่มากเลย คำใหญ่เหมือนป๊าป๊าเลย <laughs> เด็กน้อย ฝนตกแรงไหมลูกที่โรงเรียนหนูก่อนหน้านี้ตกแรงไหมครับ
แดง
เหรอครับ
แดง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 
โอ้โห แล้วหนูได้ว่ายน้ำไหมลูก วันนี้ได้ว่ายน้ำไหมไม่ได้ว่ายเนาะ
ไม่ได้
หนูบอกคุณครูไหมล่ะลูกว่าไม่ได้ว่ายเพราะอะไร
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
ไม่ได้บอกเอาแล้วเพื่อนๆก็ไม่ว่ายใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ได้
ไม่ว่ายเพราะว่า ฝนตก
อือฮึ
โควิดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มันตอบโควิดไหม
อ๋อจริงๆหนูก็มีแมสนะเนี่ยเมื่อเช้านี้หนูได้ใส่แมสไหมครับ
ไม่
เอาทำไมล่ะลูกแมสอยู่ในกระเป๋าไงครับบอกคุณครูสิลูก
ยังไม่เห็นเลย
อยู่ข้างหน้ากระเป๋าไงครับ โอ้ย
หนูหา
แล้วเพื่อนๆได้ใส่ไหมเนี่ย thank you คนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ได้ใส่เนี่ยลูกโอ้ยบอกคุณครูก็ได้
ได้ แต่เพื่อนกูผ่านตอนนอนเพื่อนหนูก็ไม่ใส่นะ
อ๋อตอนนอนก็ต้องถอดอยู่แล้วลูกมันหายใจไม่ออก
แต่หนูหายใจต่อ
เอ้าเหรอถ้าหนูใส่แมสหนูนอนได้ด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ โอ้โห หายใจออกได้ไงเนี่ย แล้วหลับไหมล่ะลูกนอนหลับไหม
ไม่หลับ
ฮะ
ไม่หลับ
เอ้าหนูนอนอยู่ที่โรงเรียนอ่ะนะหนูไม่ได้นอนเลยเหรอครับเนี่ยไม่ยอมนอนเลยเหรอ
ไม่หลับไม่หลับ
อ๋อไม่หลับแล้วคุณครูไม่ทำโทษเหรอเด็กไม่ยอมนอนอ่ะ
ไม่เลยพอคุณครูมาหนูหลับตา
เอ้าเหรอ <laughs> เอ้าแล้วคุณครูไม่รู้เหรอว่าหนูนอนไม่หลับ
ไม่รู้
เอ้าไม่ได้นะลูกต้องนอนให้หลับนะคะจะได้พักผ่อน
แต่เราไม่หลับเอง
เหรอเอาแล้วเพื่อนคนอื่นเขาหลับหมดแต่หนูไม่หลับเนี่ยนะ โอ้ยโอ้ยได้ยังไงอะลูก
พอคุณครูมาหนูก็หลับตาเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ย ขี้โกงนี่หว่า โอ้ยขี้โกงจัง โอเคแค่นี้นะ บ๊ายบาย <laughs>